วิธีทำนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองไล่กันดูนะ วิธีทำก็ตรงไปตรงมาคือ เราตัด control volume นะครับ เราตัด control volume นะ เดี๋ยวผมเพิ่มหน้าเอาไว้เขียนสมการอีกอันนึงก่อน เดี๋ยวเราเขียนสมการทดไว้อีกหน้าหนึ่งได้ เราตัด control volume นะครับ แล้วเราก็ดูว่ามีมวลเข้ามวลออกยังไงบ้างนะครับก็จับมันเท่ากันมวลเข้าเท่ากับมวลออกนะดื้อๆเลยนะครับ อย่างถังที่หนึ่งนะสำหรับถังที่หนึ่งนะครับ ผมเขียนไว้ข้างๆตรงนี้นะ ถังหนึ่งนะ ฝั่งมวลเข้านะครับฝั่งมวลเข้าคืออะไรบ้างนะครับมันก็จะมีอยู่สองเส้นใช่ไหมคืออันนี้เส้นหนึ่งอันนี้เส้นหนึ่งเนาะ แล้วก็มวลออกก็มีสองเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือมวลของตัวถูกละลายที่เข้าสองเส้นนี้บวกกันนะจะต้องเท่ากับมวลของตัวถูกละลายที่วิ่งออกไปสองเส้นนี้บวกกันนะครับ ผมก็ตั้งสมดุลมวลแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ก็คือ มวลเข้าใช่ไหมเท่ากับมวลออกนะครับ นะหรือว่า จะตั้งว่าเป็นแบบมวลเข้าลบมวลออกเท่ากับศูนย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็หลักเดียวกันแต่ผมแยกสองข้างให้เห็นจะได้ชัดๆอย่างขาเข้านี่นะ เส้นทางแรกมันก็จะเป็น Q01 ใช่ไหม คูณอยู่กับ C01 ใช่ไหมอันนี้คือตัวแรกที่เข้านะครับ ตัวที่สองเนี่ย มันเป็น Q31 นะครับ นะคือตัวนี้นะ Q31 มาจากไหนมาจากถังที่3เขาก็กำหนด สัญลักษณ์ให้มันดูเข้าใจง่ายไงก็คือ Q31 หมายถึง flow ที่ไหลจากถังที่3ไปหาถังที่1อะไรเงี้ยนะครับ แต่อย่าง Q01 ก็แปลว่ามาจากต้นทางเลยคือมาจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็วิ่งเข้าถังที่1อะไรแบบนี้นะ flow Q15 ก็หมายถึง flow ที่ไหลจากถังที่1ไป5 Q12 ก็หมายถึง flow ที่ไหลจากถังที่1ไป2ประมาณนี้นะ เส้นทางที่1จบไปแล้วเส้นทางที่2คือเส้นนี้นะครับ Q31 เราก็ตั้งว่า ขาเข้าอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Q31 นะครับ คูณด้วยความเข้มข้นที่มาจากถังที่3นะครับ นะอย่างที่บอกนะครับ fully mixed model คือสมมุติว่าถังที่3เนี่ยมีความเข้มข้น C สม่ำเสมอทั่วทั้งถัง เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไหลออกมาจากถังที่3ก็ย่อมมีความเข้มข้น C3 ด้วยนะครับ ฝั่งขาออกบ้าง ฝั่งขาออกมันก็จะมี Q15 ออกไปด้วยความเข้มข้น C1 ใช่ไหม แล้วก็เจอกับอะไร ไม่ใช่อีกสายหนึ่งคืออะไรอีกสายหนึ่งก็คือ Q12 ใช่ไหมที่วิ่งไป เข้าถังที่2 Q12 ก็ต้องคูณกับความเข้มข้นของ1นะครับทีนี้ตัวแปรในระบบเรานะ ในระบบที่ต้องการหานะ คืออะไรล่ะ C1 C2 C3 ใช่ไหม C4 ใช่ไหม C5 ใช่ไหมนึกภาพก่อนว่าถ้าเราจะตั้งระบบสมการใช่ไหม เราก็คงจะตั้งเป็นระบบสมการของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวแปรที่เราอยากรู้ค่าก็คือ C 1 C 2 C 3 C 4 C 5ใช่ไหมเป็นเมทริกซ์ยาวๆแบบนี้ไอเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องตั้งให้มัน อันนี้ก็จะเท่ากับไอคำตอบด้านขวานะอันนี้มันดันเป็น C เหมือนกันด้วย ก็คำตอบด้านขวาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเอามั่วๆแล้วกันนะอาจจะเป็น d dog ก็ได้ เป็นค่าคงที่ เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจริงๆสัมประสิทธิ์เนี่ยมันก็ต้องมี dimension เป็น5คูณ5ใช่ไหมครับมันถึงจะ เอามาคูณกับ เมทริกซ์ของทั้ง5นี้ได้นะครับก็จะเท่ากับค่าคงที่ด้านขวามือนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะจัดรูปเพื่อให้มันเหมาะสมกับการคูณแบบนี้นะถ้าตรงนี้จะเป็นถ้าตรงนี้จะแปลงเป็นสมการนะผมเอาแบบบรรทัดแรกบรรทัดเดียวนะ มันก็อาจจะเป็น a อะไรอะ a 1 1 c 1ใช่ไหมบวกกับ a 1 2 c 2อะไรอย่างนี้นะบวก a 1 3 c 3อย่างเงี้ยนะครับ บวก a 1 4 c 4นะครับบวก a 1 5 c 5เท่ากับ d อะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือสมการที่1เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะจัดรูปสมการให้มันดู ง่ายๆแล้วแปลงเป็นเมทริกซ์ง่ายๆเนี่ยผมก็ควรจะหา สัมประสิทธิ์5ตัว ของแต่ละถังมารอเอาไว้ โดยให้มันสัมพันธ์กับตัว แปร C1 ถึง C5 นะครับผมลองทำให้ดูก่อนนะ อย่างอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวแปรที่สัมพันธ์ตัวแปรที่เราต้องการหาในสมการนี้นะ มันก็จะมี C1 ใช่ไหม กับ C3 ใช่ไหม ส่วนตรงนี้จริงๆเรารู้เลขหมดเลยนะตัวนี้จะต้องเป็นค่าคงที่ที่อยู่ขวามือของระบบสมการเรานะครับถ้าผมจะเรียงใหม่นะครับ ผมก็จะเรียงมันเป็นอย่างนี้ ตัวที่คูณกับตัวแปรตัวที่1นะ มันก็จะเป็น q12 บวก q15 ใช่ไหม หมดเนี้ยคูณอยู่หน้า c1 ใช่ไหมครับ โอเคไหม แล้วก็ หน้า c2 มันไม่มีอ่ะหน้า c2 ไม่มีผมก็ข้ามไปนะคือจริงๆมันคือ0 c2 นะมันไม่มีนะ หน้า c3 คืออะไรอ่ะ หน้า c3 ก็คือ q31 ใช่ไหม c3 หน้า Q4 ไม่มีนะครับหน้า Q5 ไม่มีนึกออกไหมเท่ากับค่าคงที่อ๋อนี่เดี๋ยวนะมันต้องย้ายข้างด้วยนะเนี่ย ถ้าย้ายข้างเราอยากจะยึด สมมติเราอยากจะยึดตัวแรกเป็นบวกสมมตินะ อยากจะยึดตัวที่อยู่หน้า C1 เป็นบวกเนี่ย แต่ว่าเราต้องย้ายทุกอย่างมาอยู่ข้างเดียวกับ C1 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้มันจะต้องกลายเป็น ตรงนี้ต้องกลายเป็นลบไปใช่ปะเพราะเราย้ายข้างมาแล้ว นะครับ ส่วน ค่าคงที่ที่เรารู้ค่านะ Q01 C01 คูณกันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เรารู้ค่า เราทิ้งไว้อีกข้างหนึ่งของสมการเราไม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะไว้ตรงนี้ Q01 C01 ใช่ไหมมันก็จะเข้ามาใกล้เคียงกับไอ้รูปนี้ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับไอ้รูปสีน้ำเงินตรงนี้นะ โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้แล้วนะสมการที่1นะครับ ผมลอกไปไว้อีกข้างหนึ่งก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นผมได้ระบบสมการที่1มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้สมการที่1ของระบบสมการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะผมย้ายไปไว้อีก ผมไปเขียนไว้อีกหน้าหนึ่งนะ ผมลอกให้มันสวยงามหน่อยนะ ผมเขียนออกมาได้เป็นเดี๋ยวนะระบบสมการนะ ระบบสมการที่ผมได้นะครับ ก็สมการที่1ก็จะเป็นอันนี้Q 12กับ Q 15เนี่ยเจอกันใช่ไหมอันนี้เขียนอยู่หน้า C1 นะครับ หน้า C2 ไม่มีนะครับผมข้ามนะหน้า C3 มันก็จะเป็น Q31 C3 หน้า Q4 ไม่มีหน้า Q5 เอ้ยโทษหน้า C4 ไม่มีหน้า C5 ไม่มีนะครับข้ามไป ด้านขวาของสมการเนี่ยผมได้ Q01 C01 เพราะว่าผมเอาอันนี้เก็บไว้ข้างขวาเพราะว่ามันเป็นตัวเลขไงนะครับ มันเป็นตัวเลขนะครับ ผมได้สมการระบบสมการที่1มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้สมการที่1ของระบบสมการมาเรียบร้อยแล้วถัดไปเดี๋ยวเราก็จะลองทำไล่ให้หมดทั้ง5ถังนะครับไล่ให้หมดทั้ง5ถังนะครับ